ถ้าพรสวรรค์มีจริง พรข้อนั้นคงเป็นพรที่ทำให้แม่ละเมียดเป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายามแล้วก็สู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆค่ะ ตอนเรียนจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆเนี่ยก็ไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ได้งานเลยค่ะ ตอนนั้นก็มีแต่คนพูดว่าเก่งจังเลยเนี่ยแต่ว่าน้อยคนนักที่จะรู้ว่าแม่ละเมียดต้องไปสอบ TOEIC ตั้งสี่รอบกว่าจะผ่าน ทั้งทั้งที่การสอบ TOEIC มันเป็นการสอบภาษาอังกฤษที่ง่ายที่สุดแล้วนะ แล้วเพื่อนๆของแม่ละเมียดก็ไปสอบกันรอบเดียวก็ผ่านกันหมดแล้วอะส่วนตัวแม่ละเมียดเนี่ยไปสอบรอบแรกก็ไม่ผ่าน รอบที่สองก็ไม่ผ่าน ก็ไปสอบใหม่รอบที่สามก็ไม่ผ่านอีกค่ะจำได้ว่าไอ้รอบที่สามนี่แหละเริ่มมีน้ำตาแล้วเสียใจ แต่ก็ยังไม่ถอยค่ะยังสู้ต่อทุกครั้งที่สอบไม่ผ่านนะแม่ละเมียดจะกลับมาฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกย้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นทุกรอบค่ะ จนไปสอบรอบที่สี่ก็คือผ่านฉลุยค่ะได้เป็นแอร์สมใจละเนี่ยแหละคนที่ใครๆก็ชอบพูดว่าเป็นแอร์ต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่เลย ก็อยากจะให้มาฟังเรื่องนี้ก่อนค่ะว่าสู้อะไรมาบ้าง พอมาทำเค้กเนี่ยก็มีผลงานเค้กสวยๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกันใช่ไหมแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะชอบพูดว่าเนี่ยเก่งจังเลยมีพรสวรรค์มากไม่รู้สึกขอบคุณทุกคำชมเลยนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าก่อนที่เค้กมันจะออกมาสวยได้ขนาดนี้มันก็พังมาเยอะเหมือนกันค่ะ ดอกไม้ที่เห็นกว่าจะออกมาได้สวยขนาดนี้บีบซ้ำบีบย้ำไม่รู้กี่พันรอบเคยนั่งฝึกบีบทั้งคืนจนเช้าเลยด้วย อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราอยากทำอะไรนะคะ อย่ามัวไปคิดว่าเราทำไม่ได้หรอกเพราะเราอ่ะไม่มีพรสวรรค์เพราะคนที่เรามองว่าเขาเก่งเขามีพรสวรรค์เนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการไม่ยอมแพ้ค่ะ จงเอาอย่างเขาซะแล้วเราจะรู้ว่าตัวเราเก่งกว่าที่เราคิดเยอะเลย